สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผม Toze Channel นะครับ กับรายการ UCL Lab นะครับ ก็ พบกันนะครับกับ Match Day หนึ่งนะครับผมรอบ league stage แล้วนะครับตอนนี้นะครับผม ก็ เทปที่แล้วนี่เราได้พูดถึง ทีมแต่ละทีมเนาะว่าจะได้เจอกับใครบ้างนะครับในรอบ league stage ทั้งหมดแปดทีมด้วยกัน นะครับ ก็เหย้าสี่เยือนสี่ นะ ไม่ซ้ำกัน คือมี ทีมที่ซ้ำกันแต่ว่าไม่ได้ซ้ำกัน ทุกทีม อ่าเข้าใจใช่ไหมประมาณว่าทีมสีแดง จะได้เจอสีเขียวน้ำเงินเหลืองส้มดำชมพูอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีม สีน้ำเงินอาจจะไปเจอทีมสีเขียวแก่ <laughs> สีเทาสีทองอะไรเงี้ยคือไม่เหมือน ทั้งแปดทีมว่าง่ายๆนะครับจะต้องมีทีมที่แตกต่างออกไปนะครับสัญชาติก็ไม่เหมือนกัน นะครับก็ match day หนึ่งนี่จะพูดถึง อ่า การวิเคราะห์วิจารณ์ดีกว่าคิดว่าสกอร์น่าจะออกมาทางไหน นะครับย้ำว่าไม่เกี่ยวกับแฮนดิแคปเลยเพราะผมไม่ทราบเลยนะครับ เขาเรียกว่าฟันกันฉับๆเน้นๆ นะอังคารที่สิบหกแล้วก็วันพุธที่สิบเจ็ดกันยายนนี้นะครับผม โอเคมาดูโปรแกรมกันก่อนว่าใครเจอใครบ้างนะครับ แอตเลติกบิลเบาเจออาร์เซนอล นะครับผมมาตินซูบินเมนดี้นี่ได้เจอทีมคู่ปรับเก่าเลยนะครับขออภัยนะครับขออนุญาตโอ้โห โอเค มาตินซูบิเมนดี้ได้เจอทีมเก่าเลยเพราะว่าเป็นเด็กโซเซดัดและเจอกับคู่ปรับอย่างบินเบานะครับผมรู้จักเป็นอย่างดีนะครับสำหรับมาตินซูบิเมนดี้รู้จักบินเบาแน่นอน นะครับผมรู้จักอาร์เตต้าด้วยเพราะอาร์เตต้าเป็นคนแคว้นบาสก็รู้จักบินเบาดีอยู่แล้ว เชื่อว่าอาร์เซนอลมีสิทธิ์บุกชนะแอตเลติกบินเบาเลยขณะอาราเบสยังชนะมาแล้วอาราเบสบุกชนะบินเบา หนึ่งศูนย์ อาร์เซนอลมีเหลือจะทำไม่ได้ผมว่าอาร์เซนอลบุกชนะแอตเลติกบินเบา สองหนึ่ง อ่าถึงแม้ว่าต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลหลังค่อนข้างแข็งแต่อย่าลืมว่ามีสิทธิ์โดนบินเบายิงได้เหมือนกัน นะครับผมเลยไม่ค่อยไว้วางใจให้ clean sheet เท่าไหร่น่าจะโดนยิงหนึ่งลูกแต่ได้สองประตูครับชนะ สองหนึ่ง และดาบิดรายาคนสเปนเจอทีมจากชาติตัวเองด้วย ใช่ครับดาบิดรายา ใช่ครับอดีตโกของเบนฟอร์ดใช่ครับตอนนี้อยู่กับอาร์เซนอลแล้ว นะครับ ต่อไปครับเป็น พี เอส วี ไอโอเฟนเจอกับยูเนียนแซงชิลุตคู่นี้ไม่น่ามีปัญหา พี เอส วี ไอโอเฟนชนะแซงชิลุตแน่นอนเล่นที่ฟิลิปสเตเดียมบ้านตัวเองด้วย เพิ่งแพ้แค่เทลสตาร์ทีมในลีกเดียวกันคือพรีเมียร์ดัตฮอลแลนด์มาแค่ครั้งเดียวศูนย์ประตูต่อสองนอกนั้นชนะหมดเลยนะครับก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาครับก็คงจะชนะแซงชิลุตแน่แต่ผมให้สกอร์ประมาณสัก สามหนึ่ง แล้วกัน นะ พี เอส วี ชนะ สามหนึ่ง ประมาณนี้ นะครับแล้วก็เบนฟิก้าคาราบักคู่นี้ ผมไปแอบเห็นเขาทายกันมาว่าจะชนะขาดแบบ clean sheet คาราบักโดนยิงเละเทะ สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ อะไรอย่างงี้ ผมว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้ ผมว่าชนะถึง ห้าศูนย์ เลยเบนฟิก้าถล่มคาราบัก ห้าศูนย์ ใช่ครับเบนฟิก้านี่รอใส่สกอร์ได้เลยนะครับ ใช่แล้วก็มียูเว่เจอกับดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้ก็สนุกนะครับผมเอมเล่ชานได้เจอทีมเก่าด้วยนะครับเพราะเคยอยู่ยูเว่มาก่อน นะครับผมถึงแม้ตอนตัวเองจะเจ็บอยู่ในเวลานี้ก็ตามน่าจะลงสนามไม่ได้ นะครับ แต่ยังเชื่อว่ายูเว่ที่ฟอร์มตอนนี้ดูดีกว่าทางดอร์ทมุนด์เล็กน้อยเนี่ยจะและได้เล่นในบ้านด้วยจะชนะสองประตูต่อหนึ่ง ยูเว่ชนะ สองหนึ่ง ส่วนสเปอร์กับเบียร์เลเอาก็อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าเบียร์เลเอามีฮวนฟอยใช่ไหมฮวนฟอยไปเจอทีมเก่าเจอสเปอร์เพราะเคยอยู่สเปอร์มาก่อนเล่นบ้านสเปอร์ด้วย ผมว่าเบียร์เลเอาบุกชนะสเปอร์ สองหนึ่ง สเปอร์แพ้เบียร์เรียว หนึ่งสอง ใช่โอลิมเปียกอสปาฟอสโอ้โหกอสกับฟอส หน้าคนทั้งคู่เลยนะแต่โอลิมเปียกอสเขาจะมีเหมือนแบบประมาณว่ามีช่อมะกอกอยู่บนหัวใช่ไหมเป็นแบบชาวกรีกแต่ปาฟอสนี่เป็นหน้าคนไปเลยอย่างนี้เลย อ่าอย่างเงี้ย <laughs> นึกออกใช่ไหมปาฟอสไปเชื่อไปดูโลโก้ได้เลย นะครับผมว่าโอลิมเปียกอสชนะปาฟอส สองหนึ่ง ไม่ขาดแต่ชนะ โอลิมเปียกอสเพราะว่าได้เล่นในบ้านน่าจะชนะได้ นะครับแล้วก็สลาเวียปาร์กับโบโตกิม ผมว่าเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ น่าจะเจ้าจืดๆหรือถ้ายิง ก็ยิงกันไม่มากยิงด้วยกันไม่ยิงประตูกันไม่มากน่าจะสกอร์ต่ำ สลาเวียปาร์คจะเสมอโบโตกิม ศูนย์ศูนย์ ครับ แล้วก็อาแจกอินเตอร์คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วเมื่อชาติปางก่อนโอ้โหนานไปแค่ยี่สิบ สองปีที่แล้วเท่านั้นเอง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามปีที่แล้วโดยประมาณ ใช่ใช่ ประมาณฤดูกาลสองพันสองถึงสองพันสามอ่ะ ตอนนั้นอาแจก คิวูที่คุมอินเตอร์ตอนนี้ยังเป็นกองหลังอาแจกอยู่เลยสมัยนู้น และโค้ชเป็นใครครับโรนัลด์คูมันตอนนี้คุมมาแล้วครับทีมชาติฮอลแลนด์ เมื่อก่อนคุมอาแจกนะแล้วเป็นเด็กเก่าอาแจกเป็นนักเตะของอาแจกมาก่อนสำหรับโรนัลด์คูมันแล้วก็อินเตอร์มีเอ็กตอร์คูเปใช่กุนซือผมขาวๆหน่อยนะครับคนอาร์เจนตินา นะครับ อาร์เจนติเน่อาร์เจนติเนียนอาร์เจนไตน์เขาเรียกว่าอาร์เจนไตน์ แต่อย่าเป็นไออะไรเงี้ยสระไอ ยาวยาวไปไม่ไม่ดีความหมายไม่ค่อยดีอาร์เจนไตน์อะไรเงี้ย <laughs> จะแดดนิดนึง นะครับโอเคเป็นคนอาร์เจนตินาได้แหละก็คุมอินเตอร์นะครับคลิปกับคิวูเคยเป็นกองหลังก็สองทีมนะเคยเป็นคิดกองหลังนะอาแจกแล้วก็อินเตอร์ ผมว่าอาแจกแพ้อินเตอร์หนึ่งสองเหมือน ตอนนั้นเลยน่าจะซ้ำรอยนะครับสกอร์เดิมเลยนะครับซ้ำรอยเดิม บาเยิร์นมิวนิกเชลซีผมว่าสนุก แต่สุดท้ายบาเยิร์นมิวนิกถ้า ได้เล่นในอารีอันอารีนาความได้เปรียบดีมากกว่าเชลซีพอสมควร และล่าสุดเพิ่งถล่มหัวใจสิงห์เหนือฮัมบูร์กมา ห้าศูนย์ ในศึกสิงห์เหนือเสือใต้ นะครับ โอ้โหก็ดูแล้วคงไม่ขนามือเชลซีแพ้อีกแน่นอนแต่ แพ้ แบบสนุกสองประตูต่อสามแล้วกันอ่า แพ้อีกแน่นอนคือประมาณว่าดูแนวโน้มแล้วไปเยือนมีโอกาสแพ้ไว้ง่ายๆถึงแม้ว่าใครจะบอกจะหักปากกาเซียนเพราะผมเชียร์เชลซีหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมไม่เชื่อหรอกว่าจะไม่มีโอกาสอันนั้นก็ไม่แน่แต่ต้องดูฟอร์มกันตรงๆต้องพูดกันตรงๆตอนนี้คือบอลเรื่องบาเยิร์นโหดมากครับ และในลีกสามนัดยิงไปอ่าสิบสี่ลูกนะครับเฉลี่ยนัดละห้าโดยประมาณ ถล่มไลป์ซิก หกศูนย์ ถล่มอ่าขออภัยบาเยิร์นชนะอัลฟบวก สามสอง แล้วก็นัดที่สามครับเจอฮัมบูร์กถล่มฮัมบูร์ก ห้าศูนย์ หกบวกสามบวกห้าได้หลายสิบสี่ลูกเชลซีล่าสุดสะดุดเสมอเบรนท์ฟอร์ด สองสอง นะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าเชลซีนี่บอกได้เลยว่าเพลงพี่ก๊อตเลยอาการน่าเป็นห่วงอะไรทีเดียวนะครับผมเชลซีบาเยิร์นมิวนิกชนะจะชนะเชลซี สามสอง ครับ ผมว่าอย่างนั้นแต่ถ้าต่อแพงๆผมว่าเชลซีได้ลุ้น ถ้าบาเยิร์นต่อโหดๆหน่อยแล้วมันเกิดสมมติว่าบาเยิร์นแบบต่อแค่นิดเดียวผมว่าบาเยิร์นไปเลยอ่า แน่ๆ ผมว่า ลิเวอร์พูลแอตเลติโกมาดริดอย่าประมาทแอตเลติโกมาดริดนะครับสำหรับลิเวอร์พูลเพราะว่าเพิ่งคืนฟอร์มชนะเบียร์ริว สองศูนย์สำหรับหมี และลิเวอร์พูลเองป้อแป้ป้อแป้เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ผมว่าถ้าชนะหมีคงหืดจับน่าจะอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ ละกันลิเวอร์พูลชนะแต่แบบเบียดมากๆดีไม่ดีหลุดเสมอหลุดแพ้ <laughs> ผมต้องระวัง แอตเลติโกมาดริดไม่ธรรมดา นะครับ ต่อไปครับไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงกับอตาลันตาผมว่าเปแอสเชชนะอตาลันตาไม่น่าจะขาดน่าจะหืดๆน่าจะชนะ สองหนึ่ง ถ้าจะพลาดมาหลุดเสมอหลุดแพ้ก็ไม่แน่เพราะว่าอตาลันตาเพิ่งคืนฟอร์มถล่มเลเช่มา สี่หนึ่ง และเปแอสเชก็ชนะลอง สองศูนย์ เช่นเดียวกันแต่ต้องยอมรับว่ากุนซือ อ่าของทางเปแอสเชดีกว่าอตาลันตาอยู่พอสมควรเลยเพราะว่าหลุยส์เอริเก้ดูท่าทางจะเก่งกว่าอีวานยูริช นะครับผม แต่ก็ขับบุชกับโมนาโก นะครับ ขับบุชกับโมนาโกขับบุชแพ้โมนาโกอ่าหนึ่งประตูต่อสองแล้วกัน นะครับคาบ้านนะครับสำหรับขับบุช แล้วก็โคเปนเฮเกนเลเวอร์คูเซ่นผมว่าโคเปนเฮเกนแพ้เลเวอร์คูเซ่นศูนย์ประตูต่อหนึ่งแล้วกันเพราะว่ากำลังมั่นใจครับสำหรับเลเวอร์ นะครับอเล็กซ์กิมาโดนี่ฝีฝีเท้าฉมังมากฟรีคิกฉมังมากๆนะครับยิงสองดอกเข้าทั้งสองดอกฟรีคิก นะไม่ธรรมดานะครับเคสเปอร์ยูมันนี่เหมือนแบบมาแล้วทำให้นักเตะรู้แบบมีความกระชุ่มกระชวยถึงแม้ว่าทางเลเวอร์จะ เขาเรียกว่าอะไรขายตัวผู้เล่นไปหลายต่อหลายคนแล้วได้ผู้เล่นกลับมาไม่กี่คนขายใครบ้างครับขายฟอร์เรียนเวียต นะครับอ่าเชเรมี่ฟิมปงสองคนนี้ไปลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็เปียโรฮินคาปี้นะครับผมก็ย้ายเช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็โจนาธานตาไปไบเยิร์นมิวนิก นะครับโจซิฟสตานิสิตเคยอยู่เลเวอร์ก็คืนไปไบเยิร์นเรียบร้อยแล้ว นะครับโอ้โหเพราะฉะนั้นไปกันหลายต่อหลายคนรวมถึงลูคัสฮาเดกี้ไปโมนาโกด้วยนะครับเลยต้องใช้มาร์คเฟคเคนจากเบนฟอร์ด <laughs> ซื้อมาแทนมาร์คเฟคเคนตอนนี้สร้างสถิติสุดยอดครับโดนยิงทุกนัด นะครับ อ่าถ้าเกมนี้ไม่โดนนี่ถือว่าปาฏิหาริย์มากๆผมว่าถ้าเลเวอร์ชนะคงจะหืดจับ อยู่ที่ หนึ่งศูนย์ อะไรเงี้ย นะครับ อืม ใช่โดนฮอฟเฟนไฮม์ยิงสองลูกโดนเบเมนยิงสามลูกโดนแฟรงก์เฟิร์ตยิงลูกนึงแต่สุดท้ายเอาตัวรอดชนะไปได้ถ้ายังเป็นเทนฮากคุมอยู่ผมว่าดีไม่ดีเลเวอร์คูเซ่นจะไม่ชนะแฟรงก์เฟิร์ตเอา <laughs> ทำเป็นเล่น นะครับก็คู่ต่อไปไปกันที่ ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตกับกาลาตาสราย นะครับผม ผมว่าคู่นี้น่าจะจบลงที่เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่ง นะครับเดาเอานะ ออกมาโอ้โหแม่งออกมาแฟรงก์เฟิร์ตชนะ สี่หนึ่ง เป็นไงล่ะแล้วเสมอตรงไหนอ่ะอันนี้เรื่องของคุณ <laughs> เรื่องของคุณเลย เรื่องของคุณเลย แล้วก็แมนซิตี้นาโปลีผมว่านาโปลีบุกชนะแมนซิตี้ สองหนึ่ง แมนซิตี้หนึ่งนาโปลีสองคือบอกได้เลยว่าเกมคู่นี้นี่สู้กันมันหยดแน่นอนเพราะว่าต่างฝ่ายต่างกำลังมั่นใจแมนซิตี้ก็เพิ่งถล่มแมนยูมา สามศูนย์ นาโปลีก็เพิ่งบุกชนะฟิออมา สามหนึ่ง แล้วอ่าเดบอยก็เพิ่งย้ายจากแมนซิตี้มานาโปลีเพราะนั้นกลับไปรอบนี้เจอทีมเก่าทันทีนะครับตั้งแต่นัดแรกของลีกสเตทยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสี่ ขอไปครับ สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก กันเลยทีเดียวนะครับ สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก เดอบอยย้ายมานาโปลีปุ๊บเจอแมนซิตี้ทันทีเลยครับเหมือนเขาจับมาแม่นมากๆให้ไปเจอทีมเก่าเลยนะครับแล้วคอนเต้เคยคุมเชลซีมาก่อนเพราะฉะนั้นน่าจะรู้ทางแมนซิตี้พอสมควรนะครับเคยเจอกับเป๊ปมาแล้วทีมเกมนี้สนุกแน่นะครับซิตี้กับนาโปลีครับบอกว่าแมนซิตี้แพ้นาโปลี หนึ่งสอง ครับ และก็นิวคาสเซิลกับบาร์เซโลนานะครับของบาร์ซ่ายังดูดีกว่าจะบุกชนะนิวคาสเซิล สามหนึ่ง นิวคาสเซิลหนึ่งบาร์เซโลนาสาม โอเค นะครับเห็นบอกว่าทางนิวคาสเซิลนี่บอกอยากเจอบาร์ซ่าได้เจอสมใจอยากเลยนะครับผม ส่วนทางฝั่งของสปอร์ติ้งลิสบอนครับทีมเก่าของวิกเตอร์เกียวเคเลสนะครับผมเจอกับคารัตอามาตี้คือตัวเองก็ไม่ได้ฟอร์มดีมากแต่เจอกับคารัตอามาตี้ดูแล้วยังไงก็ชนะแน่นอนผมว่าอ่าสปอร์ติ้งลิสบอนจะชนะคารัตอามาตี้ สี่หนึ่ง ครับผม สปอร์ติ้งลิสบอนสี่คารัตอามาตี้หนึ่ง ครับแล้วก็อตาลันตาคลับบรูชเกมนี้อะไรนะ อ่า ชาเดกเตเลเร่นะครับผมได้เจอทีมเก่าด้วยแต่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  ปลายเดือน ยังไม่ใช่เกมนี้เกมที่สองครับเจอกันอีกทีปลายเดือนคืนวันอังคารที่สามสิบกันยายนกับคืนวันพุธที่หนึ่งตุลาคมเดี๋ยวได้รู้เรื่องแน่นอนนะครับว่าสุดท้ายแล้วเป็นใครนะครับอตาลันตาเจอกับบุชชาวคาเตเลเร่ชาวเดคาเตเลเร่ได้เจอทีมเก่าด้วยนะครับเพราะว่าเคยอยู่กับบุชมาก่อนนะตอนนี้อยู่กับอตาลันตา นะครับแล้วขับบุชเนี่ยทำแตกกับอตาลันตาไว้ฤดูกาลที่แล้วเจออตาลันตาชนะอตาลันตาทั้งเหย้าและเยือนครับผมเพราะฉะนั้นเกมนี้บอกได้เลยว่าสนุกแน่นอนนะครับสำหรับอตาลันตากับคลับบุชแต่เจอกันปลายเดือนครับไม่ใช่เจอกันมันวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนะครับผมยังไงก็รอลุ้นเอาแล้วกันนะครับ พูดครบทุกคู่อย่างมีทั้งหมดสิบแปดคู่ใช่ไหม แปด เรอัลมาดริดอ่ามีคน มีคนถามมาใช่ไหมว่าอ่าเรอัลมาดริดเยือนลิเวอร์พูลเมื่อไหร่ครับ ลิเวอร์พูลเยือนเรอัลมาดริดเยือนลิเวอร์พูลเมื่อไหร่เพราะว่าเกมที่เขาจับมาก็คืออ่าเป็นเกมที่เล่นในแอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลได้เล่นในบ้านเจอเรอัลมาดริดนะชาบี้อลอนโซ่ได้เจอทีมเก่า ฤดูกาลที่แล้วก็เจอครับแต่เจอในฐานะโค้ชของเลเวอร์คูเซ่นเอานำเลเวอร์คูเซ่นมาเยือนลิเวอร์พูลโดนไป สี่ศูนย์ เยือนอ่าคืนวันที่สี่ พฤศจิกายนต่อเช้าวันที่ห้าพฤศจิกายนเวลาตีสามครับเข้าหน้าหนาวไปแล้วนะครับเกมนั้นนอกจากชาบีอลอนโซมาเยือนแล้วเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนเอ้ยอาร์โนเนี่ยนะครับ <laughs> อาร์นนอะไร นะครับผมอาร์โนเนี่ยหรือ ที เอ เอ หรือเทนก็ได้แล้วเรียกว่าเทนเฉยๆก็ได้เนี่ยมาเจอทีมเก่าตัวเองนะครับผมในคืนวันที่สี่ต่อเช้าวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้นะครับผมตามเวลาประเทศไทยตรงกับตีสาม นะครับโอ้โหครับไปกันตีสามจริงก็มีหลับในอะครับคาสนามเลยหลับในมั่วซั่วไปบอลผิดถูกเลยทีเดียวนะครับตีสามบ้านเราแต่บ้านเขาประมาณอ่า ทุ่มสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะช่วงค่ำๆนะครับโอเคยังไงก็ฝากผู้ชมครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับผมช่อง Toze Channel T O Z E เว้นวรรค C H A W N E L นะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับรายการ ยู ซี แอล Live สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ